สุดท้ายก็ต้องมาถึง EP 4ใช่ แต่ไม่รู้จะสุดท้ายหรือเปล่า วันนี้อาหารมีเพียบ โอเค เริ่มจะแหลกแล้ว โอเค เหลือเด็กคนสุดท้าย แต่ว่าไฟเรายังไม่เต็ม ไม่นะ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะมาในคืนนี้ เฮ้ย ไม่มีที่ไหน ไม่มีเลยจริงๆ ไม่มีหา โอ้รู้สึกไม่เลย กระสุนก็ยังหมดอีก จะจัดการได้ยังไงเล่า ขอร้องอ่ะ เฮ้ยโรงพยาบาล โรงพยาบาล โชคดีหน่อย ที่ยังมีโรงพยาบาลให้ เออ นั่นแหละ แต่ผ้าพันแผลมีแค่ไม่กี่อัน เฮ้ยเมดคิดก็ยังดี ดีมาก เราจะไปไกลๆหน่อยนะ เพื่อที่จะหา ไฟฉาย ใช่ ไฟฉาย เฮ้ยทุกคน ใกล้มืดแล้ว อ้ายติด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  เออก็ยังดีหน่อย เก็บให้หมด ทุกคนเราจะไม่เปิดประตูโน้นเด็ดขาด เพราะว่าหมีอยู่ โอเค มีเขตป้องกันก็ยังดีหน่อย เสียงคือแบบไม่ไว้ใจ ไปกลับบ้าน ไม่เอาแล้ว เสียงอะไรยิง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 เนี่ย อ้อยปวดขา ไม่ใช่สิ ปวดมือ มือตะคริวกินไง จะมืดแล้ว ลุงจะไปแล้ว ไม่เป็นไร เพราะหนูไม่มีอะไรทำ ต้องถึงแน่นอน โอ๊ยทำไมยังไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวเขียนป้องกัน วันนี้มีคนยิงธนูเรา มาพร้อม เราพร้อม โอเค มาเลยโลด โอเคค่อยยังชั่ว เอ๊ะ อันเนี้ยวันนี้คุณ โอเค เราจะเอาเตียงดีหม้อหุงข้าว แล้วก็ แล้วก็สวนแปลงผัก นี่เพลินมาก ไม่ค่อยเพลินเท่าไหร่ โอ๊ยจะแหลก เราจะ ไปกันโลก โอ้โห กวางหิว เฮ้ย ว้าว สตองโฮ ยังไม่เปิด สลับกันตอนไหนเนี่ย โอ้ยทุกคนเนี่ย มันเริ่มแหลกแล้วอะ เน็ตเราไม่ค่อยดี เราบอกไปแล้ว ทุกคนเชื่อเราด้วย วันนี้เราจะกลับบ้านไปด่วนเลย โอเค แต่สวนก็ยังดี โอเค อ้อย จะแหลกอยู่นั่นแหละ เอ๊ะ มันอยู่ในโซนไอ้นี่แล้วนะ อ๋อ ยังไม่ถึง ว้าว Thank you very so much ทีนี้ก็ดีแล้ว เค้กขอกินก่อนนะ หิว Thank you so much very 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 so much so much เราต้องการสิ่งนี้มานานแล้ว โอ้นึกว่า เริ่มตาลายไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะ ขอเปิดก่อน แล้วก็ไปเก็บถังน้ำมัน งั้น กลับบ้านดีกว่า ไป กลับบ้าน โอเค อาจจะถึง โอเค พักก่อน EP 5 เดี๋ยว กลับบ้านก่อน EP 5